สามีเนี่ยจะหวงคอมหวงโทรศัพท์เป็นอย่างมากแอบแชทแอบคุยนะคะแล้วก็ส่งเงินให้ผู้หญิงฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ผู้หญิงไทยที่ส่งภาพหอยมาให้นะคะสามีของคุณพี่เขา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะทุกท่านที่รับชมรับฟังรายการลูกคุณหนู UK นะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องเล่าที่จะมาเล่านะคะมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณพี่ FC ท่านหนึ่งนะคะที่แต่งงานกับสามีอยู่กินกันมาเกือบ10ปีนะคะเป็นระยะเวลา8ปีท่านผู้ชมค่ะคุณพี่ท่านนี้เนี่ยล่าสุดนะคะมีปัญหานะทะเลาะกันกับสามีอย่างหนักเลยนะคะถึงขั้นที่คุณพี่เจ้าของเรื่องได้แยกนะคะตัวปลีกตัวนะคะออกมาจากบ้านทิ้งสามีไว้นะคะโดยที่ตัวเองไม่เอาอะไรเลยสักบาทนะคะด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้หญิงไทยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้ไปอาศัยอยู่กับเพื่อนนะคะซึ่งเป็นเพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะแล้วคุณพี่ก็ได้มีโอกาสส่งข้อความมานะคะพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าถึงเรื่องราวนะคะแล้วก็ปัญหาทุกข์ใจที่คาราคาซังนะคะระหว่างสาวไทยกับหนุ่มต่างชาติคนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสาวไทยนะคะอายุ 40 ปีค่ะซึ่งแต่งงานกับสามีอยู่กินกันมานะคะเป็นระยะเวลา 8 ปีท่านผู้ชมค่ะโอ้โห8 ปีนี่คือนานนะคะบอกไว้ก่อนว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยกับคุณพี่เนี่ยเขารู้จักกันในทางdating site นะคะตั้งแต่คุณพี่อยู่ไทยแล้ว background ของเขาเนี่ยผู้ชายเนี่ยมีลูกนะคะกับภรรยาเก่ามาแล้ว2คนด้วยกันนะคะแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองซึ่งบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่เขาซื้อมาก่อนนะคะที่จะมาแต่งงานกับพี่เจ้าของเรื่องคนนี้ดังนั้นเนี่ยบ้านเขาเนี่ยซึ่งเป็นบ้านที่เขามีมาก่อนที่จะเป็นสินสมรสนะคะตอนที่เขามาแต่งงานกับพี่คนนี้8ปีที่แล้วเอามาอยู่อังกฤษด้วยกันเพื่อนๆค่ะคือ บอกไม่ให้พี่คนนี้เขาทำงานใดๆนะคะก็คือมีหน้าที่อยู่บ้านดูแลเป็นแม่บ้านนะคะรับผิดชอบในบ้านแล้วสามีของคุณพี่คนเนี้ยเขาดูแลเปทุกอย่างนะคะพร้อมกับให้เงินคุณพี่ท่านนี้ส่งเงินกลับไทยให้พ่อให้แม่ใช้ทุกเดือนเป็นเงินนะคะเดือนละ150ปอนด์ค่ะท่านผู้ชมค่ะคิดเป็นเงินไทยก็เอา42 43คูณเข้าไปนะคะเอาจริงๆถ้าอยู่บ้านนอกอ่ะคือก็โอเคนะคะถึงแม้ว่ามันไม่ได้เยอะก็จริงนะคะแต่ก็คือฝรั่งคนนี้เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่นะคะสามีนั่นแหละที่เขารู้จักวัฒนธรรมไทยว่านะ มีเมียไทยนะคะเมียไทยมีภาระสามีก็เลยส่งให้เราคุณพี่เขาก็ได้เงินนะคะจากสามีที่ให้ใช้ทุกเดือนนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะก็จริงแต่ก็คือค่าอาหารการกินเนี่ยสามีให้นะคะให้จับให้ใจให้จ่าย ความรักอะนะคะเพื่อนๆ8ปีเนี่ยเอาบอกตามตรงพี่เจ้าของเรื่องได้เล่าให้ฉันฟังว่านะคะ ปกติเนี่ยสามีก็จะทำงานนะคะอยู่แต่หน้าคอมนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็จะคอยเช็คโทรศัพท์ตลอดแล้วพี่เขาก็สังเกตมาตลอดว่าสามีเนี่ยจะหวงคอมหวงโทรศัพท์เป็นอย่างมากนะคะบางครั้งเนี่ยคุณพี่นะคะแกล้งๆอยากที่จะแอบดูหรือว่าอะไรนะคะสามีคือโกรธนะคะแล้วก็ ตะคอกใส่ก็มีนะคะแต่เขาก็คิดว่าไม่เป็นไรในเรื่องของสามีเนี่ยก็คือยังดูแลเราดีคุณพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะจนมากระทั่งช่วงโควิดเนี่ยเพื่อนๆค่ะคือสามีเนี่ยเวลาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำงานอยู่กับบ้านนะคะซึ่งไม่ได้เหมือนแต่ก่อนตอนที่ก่อนโควิดนะคะก็แต่ก่อนก็คือสามีไปออฟฟิศแต่ปัจจุบันเนี่ยคือทำงานอยู่แต่บ้านจะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยเวลาที่อยู่บ้านด้วยกันเนี่ยก็เลยเกิดการ นะคะสามีอารมณ์ร้อนนะคะบางทีฉุนเฉียวนู่นนี่นั่นคือพฤติกรรมหลายอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปนะคะกว่าก่อนที่จะล็อกดาวน์คือเอาจริงๆตอนนี้เพื่อนๆขา พอฉันฟังนะฉันก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่ คุณพี่สามีคุณพี่คนเดียวเท่านั้นช่วงนี้เนี่ยเพราะว่ามันล็อกดาวน์ไงบางคนบางครอบครัวผู้ชายก็อาจจะเกิดภาวะเครียดก็ได้นะคะบางทีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของรายได้ที่น้อยลงนู่นนี่นั่นแต่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณพี่เขาก็เล่าให้ฟังต่อว่าแกจับได้ค่ะว่าสามีเนี่ยเข้านะคะเว็บไซต์ซึ่งไม่ใช่เป็นเว็บไซต์หนังโป๊ทั่วไปนะเพื่อนๆเป็นเว็บไซต์ที่ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเข้าไปแล้วก็คุยกับผู้หญิงนะคะในเว็บแคมอะนะเพื่อนๆจำไม่ได้แล้วว่ามันมีชื่อว่าอะไรแต่ว่ามันมีจริงๆสำหรับผู้หญิงที่ทำงานอยู่หน้ากล้องอะนะคะแล้วก็ผู้ชายที่เขาก็จะมองผ่านเห็นกล้องไปแล้วเขาก็จะจ่ายเงินโอนเงินเข้านะคะบัญชีเว็บหรือว่าอาจจะโอนให้ผู้หญิงโดยตรงก็คือผู้หญิงที่ผู้ชายเขาแชทด้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงฟิลิปปินส์นะคะ แล้วไม่ใช่แค่ฟิลิปปินส์เท่านั้นพี่บอกว่ามีกระทั่งผู้หญิงไทยด้วยนะคะส่งรูปแก้ผ้ามาให้นะคะแล้วก็ให้ผู้หญิงนะคะพวกนี้เนี่ยเรียกเขาว่า daddy คือแจ็คพอตค่ะนะคะแจ็คพอต จับได้ว่าสามีอ่ะแอบแชทแอบคุยนะคะแล้วก็ส่งเงินให้ผู้หญิงฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ผู้หญิงไทยที่ส่งภาพหอยมาให้นะคะสามีของคุณพี่เขาด้วยความที่ศักดิ์ศรีเพื่อนๆนะคะแกโมโหมากโมโหมากๆแล้วแกบอกอะไรรู้ไหมไม่ใช่แค่นั้นน้องแชมนะคะก่อนหน้านั้นน่ะคือสามีตั้งแต่8ปีเนี่ยการบ้านเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำเลยนะคะแล้วสามีติดหนังโป๊มากนะคะติดหนังโป๊จนแบบว่าพี่เขารู้สึกนอยว่าทำไม ถึงไม่เยฉันนะคะถึงสามีแอบไปชักว่าวอ่ะเพื่อนๆนะคะติดหนังโป๊ถึงขั้นนั้นเลยนะแกก็เลยตอนติดหนังโป๊อ่ะแกก็บอกว่าแกรู้สึกน้อยใจนะคะแต่แล้วแกก็เก็บไว้ข้างในจนมัน มาละอุอ่ะมันมาระเบิดช่วงโควิดเนี่ยแหละตรงที่เห็นว่าสามีเนี่ยแชทกับผู้หญิงฟิลิปปินส์แล้วก็แชทกับผู้หญิงไทยเพื่อนๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆ คือสามีก็นะคะอย่างว่าบางคนน่ะเขารู้ตัวว่าเขาผิดน่ะแต่ก็ยังหาเรื่องทะเลาะกันน่ะนะคะก็คือ นั่นแหละด่าแล้วพี่เขาก็เขาไม่ได้ผิดอ่ะตัวพี่ผู้หญิงคนนี้แกก็บอกแกไม่ได้ผิดแล้วแกก็ด้วยความที่ศักดิ์ศรีอะนะแกก็เลยตัดสินใจออกมาเลยแต่ว่าเรื่องพวกนี้แกก็ไม่อยากที่แบบว่าจะเล่าให้ทางบ้านฟังเพราะว่าแกบอกว่านะคะแกอายนะที่จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ที่บ้านที่เมืองไทยอะนะคะที่เล่าให้ฉันฟังเนี่ยก็อยากจะให้ฉันมอบกำลังใจให้นะคะฉันก็เลยบอก พี่ไปว่าเฮ้ยในเมื่อถ้าเกิดว่าปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาของพี่กับสามีถ้าพี่รับไม่ได้อะนะก็พี่ตัดสินใจถูกแล้วที่พี่ออกมานะคะแล้วถ้าเรื่องหย่งเรื่องหย่าอะไรเนี่ยก็ต้องดูนะคะดูหลักฐานที่พี่มีไว้อันนั้นก็ไปใช้ในชั้นศาลได้ส่วนเรื่องทรัพย์สมบัติอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าสามีเขาบ้านที่เขาทำมาก่อนแล้วอันนั้นเนี่ยก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายนะคะเพื่อนๆนั่นแหละฉันก็ให้คำปรึกษาไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆทุกอย่างทุกคนน่ะถ้าเกิดว่าอยู่กับใครแล้วมันรู้ว่าตัวมันเอง ตัวเราเองเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วมันไปไม่รอดกับผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเสียดายอย่าเสียใจที่จะออกมาเพราะว่าคนเรามันจะเริ่มต้นใหม่ได้หมดนะคะตอนนี้พี่เขาก็อยู่กับเพื่อนคนไทยแล้วคือเพื่อนคนไทยเขาก็มีสามีอยู่แล้วแหละนะคะฉันก็เลยบอกว่าพี่เฮ้ยเราไปอยู่แบบนั้นนะถ้าเพื่อนมีสามีอยู่แล้วบางทีเราก็ต้องระวังนะเราก็ต้อง save ตัวเองบ้างเพราะว่าเราได้ยินข่าวมาเยอะนะคะข่าวบางทีนู่นนี่นั่นดราม่าที่เราได้ยินที่เราได้ฟังโอเคถึงแม้ว่าเพื่อนดีก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าสามีเขาอะไรยังไงหรือว่าถ้าเราอยู่นานไปเพื่อนจะคิดยังไงก็เลยแนะนำบอกว่าพี่อ่ะน่าจะไปหาห้องเช่าดีกว่านะคะแกก็บอกว่าแกก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันเพิ่งสดๆร้อนๆเองนะคะเพื่อนๆแกก็บอกว่าเนี่ยแกก็อยากหาแฟนใหม่เลยทันทีนะ แต่การหาแฟนใหม่เนี่ยเอาบอกตามตรงว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันง่ายที่ไหนอะโอ้แล้วบางทีหาแฟนใหม่ทันทีเลยนรกเข้าไปอีกค่ะ การที่แบบว่าคิดว่าจะต้องหาแฟนทันทีซึ่งความแตกต่างระหว่างผู้ชายผู้หญิงสมองจะต่างกันนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยหลายคนต้องการที่จะมีความรู้สึกว่าต้องการ feel secure โดยการมีผู้ชายเลิกจากคนนู้นจะต้องมีผู้ชายคนนี้เข้ามาเสียบทันทีแต่ผู้ชายเนี่ยเขาสามารถจะแบ่งแก็ประยะเวลาได้จากประสบการณ์ตัวฉันเองนะตอนที่ฉันเลิกกับแฟน เก่าก่อนเชฟทอมเนี่ยเพื่อนๆเราไปเช่าอยู่คนเดียวค่ะไปเช่าห้องเล็กๆไม่อายเลยจากแต่ก่อนเราอยู่เป็นบ้านน่ะนะ แล้วมันทำให้เราได้ใช้ระยะเวลาตอนนั้นนะปีหนึ่งอะที่บ้านป้ามหาภัยเพื่อนๆได้ reflect อะไรหลายๆอย่างอะนะคะได้เริ่มตั้งตัวใหม่ว่าต่อไปเวลาฉันมีคู่เนี่ยฉันจะต้องหาคนยังไงอย่างนี้อย่างนั้นนะคะทุกอย่างทุกคนจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองหมดฉันก็เลยบอกพี่ว่านั่นแหละนะคะให้ ตัดสินใจนะคะออกไปหาห้องเช่าเองดีกว่านะคะทนไปก่อนอย่าเพิ่งจำเจ็ดหาผัวใหม่ทันทีเลยถ้าคุณหาผัวใหม่ทันทีแล้วคุณไม่ได้ศึกษานะคะอะไรนิสัยใจคอยังไงมาก่อนมันเดี๋ยวมันก็จะต้องวนแบบลูปเดิมอ่ะนะโอเคโชคดีก็ดวงดีโชคดีไปแต่จะโชคร้ายขึ้นมาอย่างเนี้ยมันคุ้มไหมล่ะนะคะมันไม่คุ้มหรอกอย่างที่จะคอยบอกสาวๆเตือนสาวๆอยู่หลายครั้งหลายคราด้วยกันว่าการที่คุณคิดว่าเขาเป็นฝรั่งอย่างเดียวโอเคเขารักเรานู่นนี่นั่นอีช่วงแรกๆอ่ะเพื่อนๆเวลามันผู้ชายมันรักมันหลงใครโอ้โหผู้หญิงนี่เป็น angel เลยแต่วันหนึ่งอ่ะถ้าเขาหมดรักหมดหลงคุณแล้วอ่ะ นะคะอันนั้นน่ากลัวเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเราจะต้อง plan อะไรไว้หลายๆอย่างในชีวิตถึงแม้ว่ามีผัวแล้วก็ตามนะคะสิ่งแรกก็คือเพิ่มทักษะเพิ่มความรู้นะคะต้องมีงานเองนั่นคือเป็นอะไรที่มันเป็น spare ไว้ข้างหลังเราเผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะโอเคถ้าเกิดว่าสามีรวยมากเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านที่ทิ้งเงินเป็น10 ล้านไว้ในบัญชีคุณว่าไปอย่างแต่พี่เจ้าของเรื่องเนี่ยออกมานะคะแยกออกมาเลิกออกมาจากสามีบ้านก็เป็นบ้านที่ผัวเขาซื้อมาก่อนแล้ว นะคะแล้วเงินในบัญชีเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 พันปอนด์น่ะนะก็ถือว่ายังดีที่สามารถยังเอาเงินตรงนั้นน่ะไปหาห้องเช่าใหม่ได้ นะคะ ก็ใช้เวลาค่ะนะคะบอกตามตรงเราเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่พี่เจ้าของเรื่องคนเดียวที่เล่าให้ฉันฟังเนี่ยต้องมีบางท่านบางคนที่ทะเลาะกับสามีเลิกกันกับสามีก็คืออยากจะแนะนำว่า นะคะอย่าเพิ่งจำอะไรไปโดยเร็วให้ใช้เวลาศึกษาไปก่อนสิ่งหนึ่งเนี่ยเวลาคุณจะเดทกับใครที่ปฏิเสธไม่ได้ต้องเดี๋ยวนี้นะต้องถามเลยไม่ใช่ถามว่าข้อดียังไงถามเขาเลยว่าคุณมีข้อเสียยังไงผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะไม่ค่อยถามผู้ชายกันว่าข้อเสียของมึงอ่ะมีอะไรที่มึงจะมาเป็นผัวกูที่มึงมาจีบกูเนี่ยมึงมีข้อเสียอะไรแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนอกจากข้อเสียที่เราต้องศึกษาของผู้ชายนะคะ แฟนตาซีของผู้ชายด้วยเพราะคุณไม่รู้ว่าแฟนตาซีผัวคุณจะเป็นยังไงบางคนเนี่ยนะแต่งงานเข้าไปหรือว่ามาอยู่กินด้วยกันนะคะสุดท้ายรับไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าผัวนะคะมีแฟนตาซียังไงบางคนผู้ชายบางคนเนี่ยมีอารมณ์ชอบให้ผู้หญิงเยี่ยวใส่หน้าก็มีหรือว่าชอบไปกินเด็ก หรือว่าชอบอะไรยังไงมันก็มีอ่ะเพื่อนๆหรือว่าชอบให้เห็นภรรยาโดนเยมันก็มีดังนั้นเนี่ย เราจะต้องศึกษาแฟนตาซีเขาด้วยแล้วก็ถามถึงข้อเสียของเขาเลยนะคะนั่นแหละเพื่อนๆแล้วมันจะครอบคลุมอะไรหลายๆอย่างในการตัดสินใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วว่าเราเลิกกับใครแล้วเนี่ยโอ้ถ้าอย่างคุณพี่เจ้าของเรื่องอ่ะอย่าเพิ่งหาภาระใส่ตัวนะคะเพราะว่าพี่เขาบอกแชมป์ว่าเนี่ยเขาอยากที่จะหาฝรั่งใหม่ทันทีเลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหาที่ไหนไม่เคยอยู่ตัวคนเดียวมาก่อน ต้องอยู่ให้เป็นต้องอยู่ให้ได้ค่ะนะเชื่อเถอะแล้วถ้าคุณพี่อยู่ไม่เป็นแล้วคนอื่นๆผู้หญิงไทยคนอื่นๆนะคะในต่างประเทศก็อยู่ไม่ได้แล้วสิ คนเรามันต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นค่ะทุกคนมันจะต้องเข้มแข็งวันใดวันหนึ่งเนี่ยคนเราสุดท้ายแล้วโอเคถ้าผัวไม่ได้ มามีแบบนี้เกิดขึ้นแล้ววันหนึ่งถ้าผัวตายอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกันทั้งนั้นเพื่อนๆนะคะเอาว่าเป็นว่าฉันเป็นกำลังใจให้กับคุณพี่เจ้าของเรื่องแล้วก็นะคะสาวไทยทุกๆคนหรือกันนะคะที่มีปัญหาในช่วงโควิดอย่างนี้นะคะแล้วเราต้องเข้าใจด้วยว่าในสถานการณ์แบบนี้บางท่านบางครอบครัวนะคะผู้ชายเนี่ยเกิดความเครียดนะคะบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเรื่อง นอกใจไปคุยกับผู้หญิงอื่นนู่นนี่นั่นหรอกบางทีก็อาจจะเกิดความเครียดก็ได้บางคนที่มีอารมณ์โมโหฉุนเฉียวเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ารายได้รายจ่ายเป็นยังไงเพราะว่า ผู้หญิงบางคนเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่ารายได้รายจ่ายของสามีเนี่ยมีเท่าไหร่อะไรยังไงรู้แต่ว่าเรื่องในบ้านแค่นั้นนะเราต้องรู้ให้หลายๆเรื่องแล้วเราต้องเข้าใจผู้ชายด้วยนะคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คลุมเครือมากแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายนอกใจเราอย่างคุณพี่เจ้าของเรื่องที่แบบว่านะคะ แชทกับผู้หญิงออนไลน์ให้เงินส่งเงินผู้หญิงฟิลิปปินส์ผู้หญิงไทยเนี่ยก็ นะเต็มตัวได้เลยนะคะ คนเราถ้ารักกันนะคะก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะเพื่อนๆแค่นั้นแหละ แล้วอีกเรื่องนึงอ่ะที่พี่เจ้าของเรื่องแกน้อยใจมาโดยตลอดเนี่ยก็เพราะว่า ผู้ชายมีลูก2คนนะคะอะไรเขาก็ลูกลูกลูกก่อนเนี่ย เอาจริงๆฉันอยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยสาวไทยก่อนที่จะมาเนี่ยถามเลยนะคะว่า ตัวคุณเองอ่ะคุณรับได้ไหมเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเขามีลูกอ่ะต่อให้เป็นลูกของเมียเก่าก็ตามอ่ะ เขาก็ต้องเอาลูกเขาก่อนนะคะเอาจริงๆนะที่เห็นเห็นเนี่ยฝรั่งเขารักลูกนะเพื่อนๆนะถึงแม้ว่าโอเคนะคะเขาอาจจะรักคุณด้วยก็ได้แต่ว่าลูกก็คือลูกนะคะลูกยังไงก็คือสายเลือดเขาว่านะคะภรรยาเนี่ย นะมีสิทธิ์เลิกกันได้โอเคบางคนอาจ จะสามีอาจจะแบบว่ารักตัวเองมากกว่ารักลูกอันนั้นก็ว่าไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็รักลูกเขาเราก็ต้องเข้าใจด้วยแล้วก็ respect ด้วยนั่นก็คือนะคะบางทีก็ไม่ต้องอิจฉากันหรอกนะคะ อิจฉาลูกก็คือลูกอะเนาะเหมือนสาวไทยถ้ามีลูกอะคุณลองคิดดูดิ คุณก็รักลูกคุณใช่ปะฝรั่งถ้าเขามีลูกเขาก็รักลูกเขาแค่นั้นแหละเพื่อนๆนะคะดังนั้นเราต้องปรับตัวให้ได้นะวันนี้แค่นี้แหละแค่นี้จริงๆเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณพี่เจ้าของเรื่องนะคะว่านั่นแหละ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่นะคะเพราะว่าบางทีคุณไปนั่งฟังคนไทยบางคนเขาแนะนำบอกให้ไปนั่งสมาธิบอกให้เข้าวัดใส่บาตรทำบุญโนจ้ะโอเคนั่นมันเป็นความเชื่อทางจิตใจแต่ว่าในทาง practical ในทางที่เป็นความจริงอะ สุดท้ายแล้วปัญหามันแก้ที่ตัวเราเองทั้งนั้นนะคะ นั่นแหละทุกอย่างใช้เวลาเป็นกำลังใจให้ค่ะ